เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกรอบแว่นต้อนรับ summer หน้าร้อนกันครับ ว่าจะเป็นรุ่นไหนแบบไหนไปดูกันครับ กับกรอบแว่นรุ่นนี้เลยนะครับ จากทาง IC Berlin นะครับผมต้องบอกเลยว่ายิ่งสำหรับคนที่มีผิวระคายเคืองง่ายนะครับผมแพ้ง่ายเหงื่อเยอะอะไรพวกนี้ครับแว่นรุ่นนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มาก ซึ่งมาในรูปแบบของ medical grade นะครับเรียกว่าไม่แพ้ไม่ลอกกันเลยเนาะยิ่งหน้าร้อนเนี่ยสำหรับใครนะครับเหงื่อเยอะๆเนี่ยโอ้โหรับประกันเลยครับใส่แว่นตัวนี้เนี่ยสบายมากเลยนะครับผมกับเจ้าตัวนี้นะครับมาในรุ่นของ West Black ขนาดหน้ากว้าง ห้าสิบเจ็ด เนาะความกว้างจมูกอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับความยาวขวาอยู่ในช่วง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับผมนี่มาในรูปแบบของสีดำไม่ได้มีแค่สีเดียวนะครับรุ่นนี้ก็จะมีสีทองด้วยมีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับผม รุ่นนี้มีสีสันหน่อยนะครับดูแฟชั่นขึ้น กับรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่น เอ ดี เอ นะครับผมมาในขนาด ห้าสิบสี่ ความกว้างจมูก สิบแปด ช่วงความยาวขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับผม เนี่ยสังเกตได้ว่าด้านหน้าจะมีสีสันหน่อยนะครับผมออกสีออกแดงอ่อนๆเนาะ มีความแบบจี๊ดจ๊าดนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญนะครับสำหรับกรอบแว่นประเภทนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีน็อตนะครับผมพอดีเลยเนี่ยมันจะโอกาสหักยากนะครับผมเวลาที่มีการกดทับไปขาแว่นก็จะมีการสปริงเด้งออกมานะครับเต็มที่หลุดออกมาเราสามารถใส่เข้าไปใหม่ได้ นะครับค่อนข้างตอบโจทย์สาย functional มากนะครับผม